ก็มาสู่เกมแล้ว ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับผม อาร์ จี พี Gamer อีกครั้งนะครับผม วันนี้จะมาเล่น Roblox map Blox Fruits นั่นเอง ก็จะมา ฟาร์มเลเวลหนึ่งถึงยี่สิบนั่นเอง ก็ไอดีนี้จะฟาร์มถึงเลเวลเจ็ดร้อยแล้วก็จะแจกนะครับ ถ้าใครอยากเล่นหรืออยากได้นะครับ ก็ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมฟาร์มถึงเจ็ดร้อย ก็เดี๋ยวจะแจกเลย ใครอยากได้ เนี่ย อืม ก็จะรีบเร่งกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องฟาร์มก่อน ฟาร์ม ชื่อชื่อ คลิปนี้จะมีแต่การฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม ตีมอน ชึบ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  อืม ก็ ไม่มีอะไรจะทำละ ก็มีแต่ พักนอกจอแล้วก็ไม่มีอะไรทำเลย อืม อืม จะทำอะไรดี โอ้ย level up ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งดู กำลังดูเลย โอเค ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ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 ดึบ ดึบดึบชึบชึบ โอ้โอ้แหลก มาดิมาดิ level up แล้ว ขึ้นถึงเลเวลห้าเลย โอ้โห เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย อัปเดตใหม่ อัปเดตยี่สิบฮาโลวีน ก็ อี พี หน้าจะมีการ ล่ากองดำนะครับผม spoil ไว้ก่อนเลยว่าจะล่ากอง ดำนะ ก็ถ้าใครยังเล่นไม่เป็นนะครับ map นี้เกมนี้แล้วก็ map นี้นะครับ ก็เดี๋ยวบอกสอนนะครับ ก็ถ้าคุณเข้ามาแล้ว คุณก็จะมีอยู่สี่เผ่านะครับ เผ่ามนุษย์ เผ่าเงือก เผ่าสกาย เผ่า มิงหรือว่าเผ่ากระต่าย เผ่า นก แล้วก็เผ่าสลามนะครับ แล้วก็เผ่ามนุษย์ธรรมดา พอเข้ามาคุณจะสุ่มเผ่าหรือว่าได้แค่เผ่ามนุษย์นะครับ แล้วก็มีหมัดมาให้นะครับ ให้คุณมารับเคสตรงนี้ แล้วก็ ให้มา ฟาร์มเลย พอคุณฟาร์มเสร็จปุ๊บคุณก็จะ สามารถ level up ได้เลย นี่ดูผมฟาร์มให้ซะด้วย ดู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  เดี๋ยวผมก็จะรีให้มันเร็วนะครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ
ไม่ต้องการซื้อผลล็อกเก็ตหรือคุณตำรวจเองนะครับ ตอนนี้ก็เลยสิบเอ็ด สี่พันแล้ว ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์ด้วย กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่นะครับ ชอบอย่าลืมนะกดเลยนะกดเลยนะไม่กดเดี๋ยวจะเกย์คุณ ไปเกาะกลางเลยดีกว่า ช่วยด้วย เออจะตาย
มาดิ ใกล้ตายละ ตายไปซะ ตาย สิบห้ามาสเตอรี่แล้ว ผมจะเลือดผม
และนั่นก็เป็นทั้งหมดใน ep นี้